สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่าตกใจหนักมากน้ำหนักน้องเอมิลี่ 3 เดือนพุ่งขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ซาร่าได้โพสต์ความเป็นห่วงลูกสาวน้องเอมิลี่เมื่อลูกสาวป่วย จึงรีบพาน้องไปหาหมอ หลังจากกลับจากทำธุระ โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพลูกสาววัย 3 เดือนนอนชั่งน้ำหนัก ที่พบว่ามีน้ำหนักถึง 6.2 จนตัวเองยังตกใจบอกว่าเมื่อวานน้องมีอาการป่วย หลังจากเสร็จธุระช่วงเช้า แม่เลยรีบกลับบ้านพาน้องไปหาหมอ ใดๆคือแม่ตกใจน้ำหนักหมูน้อยของแม่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอเสี่ยงทายก็ไม่พ้นขอเลขน้ำหนักน้องเอมิลี่ไปซื้อหวยงวดหน้ากันเลยทีเดียว และต่างพากันชมในความดูแลของแม่ กินเก่งของลูก บ้างก็ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นลูกฝรั่งหรือเปล่าน้ำหนักตัวถึงได้ไวขนาดนี้